วันนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมอีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือพิมพ์เอาให้ดูบรรยากาศของที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะก็คือพิมพ์อยู่ที่เท็กซัสอเมริกานะคะ บรรยากาศอากาศก็จะเหมือนบ้านเราใช้คำว่าบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ไม่ใช่ย่านที่พิมพ์อยู่นะคะ พอดีว่ากำลังจะไป เอาเมลนะคะ จะไปหา ไปหาจดหมายนะคะ บ้านที่นี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านชั้นเดียวกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีโรงจอดรถ มีบ้าน บ้านมีห้องนอนสองสามห้องสามห้องอย่างต่ำนะคะ โซนนี้ก็คือสามห้องนะคะ แล้วทีนี้บ้านบ้านโซนนี้จะเป็นช่วงของพัฒนานะคะ ก็คือเขาก็จะมี บ้านใหม่สร้างขึ้นมานะคะ ก็คือ บ้านที่นี่นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบ มีรั้วติดกันอะไรต่างๆ แต่วัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะ เขาจะไม่ ไม่รู้จักกันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งกันเท่าไหร่อยู่ใครอยู่มันมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะสาวๆด้วยส่วนตัวพิมพ์แล้วก็ชอบนะ แบบว่า isolate ดีอะไรต่างๆ แล้วก็เนี่ยเวลาขณะนี้นะคะ ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งที่อเมริกาที่เท็กซัสนะคะโทษทีแต่ว่า ยังร้อนอยู่เลยร้อนมากด้วยนะเนี่ย บ้านโซนนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นโซน แต่ละที่นะคะ โซนแต่ละที่นั้นก็คือราคาไม่เท่ากัน หลายๆคนอาจจะบอกว่าหุ้ย ราคาประมาณเท่าไหร่ พิมพ์วิเคราะห์ให้ดูนะคะ ว่าแล้วแต่หลัง อย่างต่ำโซนนี้นะคะ อยู่ที่หกล้านบาทนะคะ อย่างต่ำนะคะ ก็คือมันขึ้นอยู่กับอายุการการ ของบ้านนะคะ บ้านเขาจะไม่ได้สร้างครั้งเดียวเลยนะคะ แล้วก็ขายแต่ว่าเขาจะสร้างเรื่อยๆอะไรต่างๆ แล้วทีนี้ก็แบบว่าเหมือนกับแล้วแต่เราจะซื้ออะไรต่างๆ ถามว่าสาวๆ ถามว่าเราต้องหาผู้ชายที่แบบมีบ้านมีที่มีรถมีอะไรป่ะ พี่บอกไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ หากคุณขยันทำมาหากินนะคะ ก็คือได้หลายคนนะคะ ที่พิมพ์รู้จัก ร่วมกันซื้อบ้าน ในเคสของพิมพ์พิมพ์ก็ซื้อบ้านร่วมกับแฟนนะคะ ก็คือช่วยกันทำงาน เพราะว่า หากคุณจะหาผู้ชายที่มีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีอะไรต่างๆนั่นก็คือหนึ่งละ ผู้ชายก็คือต้องมีหน้าที่การงานดีในระดับหนึ่ง แล้วก็สอง ก็คือ ผู้ชายต้องเคยผ่านชีวิตการแต่งงาน มาแล้วอะไรต่างๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอายุ หน่อยนะคะ คนที่นี่นะคะก็คือ หากไม่มีสตางค์จริงๆเขาก็ไม่ซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าค่าบำรุงรักษาค่าอะไรมันเยอะแยะจิปาถะกุ๊กกิ๊กมากเลยอะไรต่างๆ อันนี้นะคะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเขาเลือกที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ดีกว่านะคะ พิมพ์ก็พามาเดินดูบรรยากาศนะคะ ถือว่าออกกำลังกายกันไปนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะได้เห็นตู้ไปรษณีย์ไหมคะ เขาจะไม่ไม่ ไม่เอาไปรษณีย์ใส่ไว้หน้าบ้านนะคะ ต้องต้องมาเอาเองอะไรต่างๆ ก็คือแต่ละโซนก็ ก็ราคาแตกต่างกันนะคะ บ้านที่นี่นะคะ ก็คือในหลายที่อาจจะเห็นว่า อุ้ย บ้านเขาอะไรต่างๆหรือเปล่า เดี๋ยวพิมพ์เปิด เปิดตู้ไปรษณีย์ก่อน ส่องดูไม่ได้มารับเมลนานแล้ว โอ้ ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่ ที่นี่นะคะ คนส่วนมากเขาบางคนก็ชอบทำสวน บางคนก็ไม่ชอบทำสวนอะไรต่างๆนะคะ เขาก็ ไม่ทำกันนะคะ บางคนก็มีที่แบบ ใหญ่มากๆอะไรต่างๆ ส่วนมากมีแต่อีเมลขยะอะไรเงี้ย อ๋อ ให้ดูนะคะ คือบ้านที่อเมริกานะคะ ยิ่งโซนไหนอยู่ใกล้โรงเรียนนะ โซนไหนอยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้อะไรต่างๆนี่คือจะแพงมาก บ้านโซนนี้นะคะ ตอนที่พิมพ์มาซื้อนั้นก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยมีบ้านเยอะสักเท่าไหร่ บ้านน้อยๆอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้โหย แบบสร้างกันเยอะมากๆ พิมพ์บอกเลยว่าค่ะ มาสร้างกันเยอะมากๆนะคะ สุดๆเลย หาสาวๆนะคะ หากมองหาหนุ่มต่างชาตินะคะ ก็คือ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ผู้ชายไม่จำเป็นต้อง มีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆนะคะ หากคุณช่วยกันขยันทำมาหากินนะคะ คุณซื้อได้นะคะ บ้านที่นี่นะคะ ซื้อได้ ถามว่าราคาแพงไหมก็ขึ้นอยู่กับย่านนะคะ อย่างกรณีเราไปอยู่ย่านแพงก็อาจจะแพงนะคะ แต่ที่เท็กซัสนะคะ ก็คือก็โอเคบ้านในระดับที่โอเคอะไรต่างๆ เขากำลังสร้างกันเยอะแยะมากมายเลยบ้านโซนเนี้ย นะคะ โอเคนะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศดีมากเลยตอนทุ่มหนึ่งเนี่ย ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยยังสว่างจ้าเลย ไม่มีมืดเลยสักนิดเลยค่ะ บ้านเราก็คงจะมืดแล้ว แต่ที่นี่ยังไม่มืดเลย เขาก็จะมีรั้วมีอะไรต่างๆ มีปลูกหญ้านะคะ คือดูแลรักษาเยอะมาก ตัดหญ้าให้น้ำอะไรต่างๆ คือ เยอะ อันนั้นเป็นโรงเรียนนะคะสาวๆโรงเรียนเพิ่งจะสร้างใหม่ ตรงนี้เขาก็จะสร้างหมู่บ้านกันทั้งหมด สร้างกันทั้งหมดนะคะ ก็ เดินมาพักผ่อนออกกำลังกายค่ะ ปกติเราก็จะเดินรอบหมู่บ้านออกกำลังกาย มันไม่ถือว่า อืม มันน่าจะเรียกว่าเป็นหมู่บ้านมั้ง ใช่นะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีหัวหน้าหมู่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆ ไม่มีรปภไม่มีอะไรนะคะ หากโซนไหนที่แพงนะคะ บ้าน บ้านโซนนี้ถือว่าแพง หากบ้านไหนที่มีบ้านที่โซนที่แพงนะคะ ก็คือคนมีสตังค์ก็จะมาอยู่แต่ พิมไม่ใช่เกณฑ์พวกมีสตังค์นะ <laughs> แล้วทีนี้ก็แบบว่าเหมือนกับ เหมือนยังไงล่ะ เพื่อนบ้านก็จะส่วนมากก็จะดีๆกัน แต่หากตัวไหนที่ราคาไม่แพงทุกคนสามารถซื้อได้ก็คือเพื่อนบ้านก็จะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาที่ซื้อบ้านก็ต้องดูเพื่อนบ้านเป็นหลักอะไรด้วยนะคะอ๋อค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ รอบหมู่บ้าน ไม่เชิงรอบหมู่บ้านนะคะ เดินไม่ไหวเหนื่อย ในเท็กซัสอเมริกานะคะ ก็ ฝากสาวๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงกายแรงใจมาออกคลิปให้กันดูกันอีกต่อไปนะคะ วันนี้ก็จะเจอกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ